สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกท่านนะครับ ถ้าคุณอยากเอาชนะความทุกข์ คุณต้องเริ่มจากการไม่ตกเป็นทาสของความสุขให้ได้ก่อน นี่เป็นข้อคิดคำคมจากนักปราชญ์สโตอิกครับท่านซนิกซันเซเนกานะ ท่านบอกว่าวันที่คนเรานั้นนะสามารถอยู่เหนือความสุขสำราญได้ เขาก็จะอยู่เหนือความเจ็บปวดได้เช่นกันโอ้มาเป็นคำพูดที่น่าเอาไปประยุกต์ใช้และฝึกฝนอย่างมากเลยนะ วันที่คุณสามารถอยู่เหนือความสุขสำราญได้คืออะไร ก็เป็นวันที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบตกเป็นทาสของความสุขสำราญ คือเห็นความสุขสำราญนั้นเป็นเรื่องที่เดี๋ยวมาก็ไปประมาณนี้นะ ถ้าคุณไม่ได้ยึดติด ไม่ได้ตกเป็นทาสของความสุขสำราญ หรือไม่โหยหามันมากเกินไปนัก ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ย เมื่อถึงจุดหนึ่งครับ เมื่อคุณอยู่จุดนั้นได้นะ คุณมีทัศนคติเกี่ยวกับความสุขแบบนั้นได้นะ พอเจอความทุกข์ คุณก็จะมองเช่นกันครับโดยปกติแมสนะฮะ มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นเรา เราจะไล่ล่าโหยหาและต้องการความสุขเท่านั้น ความพึงพอใจเท่านั้น ส่วนความทุกข์ ความไม่พึงพอใจ ความไม่ถูกใจเรา มักไม่ต้องการ เรื่องธรรมดานะ เรื่องธรรมดามาก เพราะว่าความสุขมัน มันฟูนะใช่ไหม มัน มัน มันทำให้เราแบบมีพลังครับ แต่ความสุข ความทุกข์นั้นน่ะทำให้เราหมดพลัง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่โลกนี้มันไม่ได้ให้ความสุขเราตลอดเวลาไง ไม่มีทางนะครับ แม้คุณจะร่ำรวยแค่ไหน แม้คุณจะมีชาติตระกูลสูงแค่ไหนก็ตามครับ ทุกคนต่างก็ต้องเจอความทุกข์ด้วยกันนะฮะ ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนแค่ไหนนะ จนแค่ไหนก็ตาม รวยปานไหนก็ตามนะครับ คุณก็เลี่ยงความทุกข์ไม่ได้ แม้แต่ศาสดาเองก็ตามครับ เขาก็ยังต้องเจอความทุกข์นะฮะซึ่งความทุกข์ของแต่ละคนนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันไป ความทุกข์ของฐานะยากจนก็แบบนึง ความทุกข์ของคนรวยก็แบบนึงครับ มันมีทั้งนั้นแหละครับนะฮะ ดังนั้น ทั้งสุขและทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่เป็นสิ่งที่ปรัชญาสโตอิกสอนเราครับว่าถ้าคุณอยากจะ อยากจะชนะทุกข์ คุณต้องชนะสุขให้ได้ก่อน อย่าได้โหยหาความสุขเพียงเดียว อย่าได้ยึดมั่นถือมั่นความสุขอย่างเดียวครับ ถ้าคุณอยู่เหนือความสุขได้ เมื่อนั้นคุณก็จะอยู่เหนือความทุกข์ได้เช่นกัน ถ้าให้ผมนึกถึงเพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์นะ เพลงนี้ดังมากนะในอดีตนะ Live and Learn ฮะ ในวันที่เรามาถึงจุดเปลี่ยนฮะ บางครั้งเนี่ย จุดนั้นมันก็เป็นจังหวะที่เราไม่เตรียมใจครับ เหมือนความทุกข์กับความสุข มันก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย หน้าที่เราคือว่าเออเนี่ย ยอมรับซะว่าเออเนี่ย ความสุข มาแล้วก็ไปนะฮะ ความทุกข์มาแล้วก็ไป ถ้าเรามีสติ แล้วก็มองความสุขว่ามาแล้วก็ไป ความทุกข์มาแล้วก็ไปนั้นเมื่อทำให้เรานั้นพอได้รับความสุข พออยู่ในช่วงแรงความสุข เราก็จะดื่มด่ำกับมันครับ ดื่มด่ำกับมัน อยู่กับมันอย่างแบบเออ อิ่มเอมเปรมปรีนะ เหมือนกับกินมันอะกัดกินมันให้แบบพอใจสุขสมใจนะ อิ่ม แต่พอเจอความทุกข์แล้วเนี่ย เราก็ทำอะไรครับ เราก็จะมองอีกผมว่า เออ เดี๋ยวมันก็ไปนะฮะ ถ้าเราทำนี้ปั๊บเนี่ย พอเจอความสุขเราดื่มด่ำกับมัน เพราะรู้ว่าอีกไม่นานก็ไป พอเจอความทุกข์เนี่ย แทนที่เราจะไปดำดิ่ง เราไปจมปลัก หรือว่าเราไปเจ็บปวดกับมันก็บอกตัวเองซะว่า เออ ก็รับเท่าที่รับได้ เดี๋ยวมันก็ไปวันนี้นะ มันก็ทำให้เรานั้นอ่ะ มีชีวิตที่เป็นกลางมากขึ้น คือถ้าจะบอกว่า ถ้าจะบอกในแบบที่ถ้าเป็นพระที่เคร่งนะ หรือว่านักการศาสนาก็ตามนะ สายปฏิบัติว่าเนี่ย ทุกข์ก็ไม่แยแส สุขก็ไม่แยแส ผมมองว่ามัน อืม มันก็เป็นหุ่นยนต์มากเกินไปนะ ใช่ป่ะไหม เพราะมนุษย์เราอ่ะ เราควรที่จะ เออ พอเจอความสุขเนี่ย แล้วเรามองว่าเรายอมรับว่าเดี๋ยวมันก็ไปเนี่ย แทนที่เราจะไม่แยแสมันก็ เข้าไปคลุกคลีเข้าไปดื่มด่ำมันให้มากสุดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปละ แบบนี้ดีกว่านะ เก็บเกี่ยวประโยชน์กับมัน แต่พอเจอความทุกข์เนี่ย แทนที่เราจะไปแบบโหเจ็บปวด ไปรับแรงกระแทกกับมันก็ไม่ครับ เราก็รับเท่าที่รับได้ แล้วก็บอกตัวเองซะว่า เอ้ยเนี่ย มันก็เจ็บเท่านี้แหละ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แบบนี้จะทำให้เรานั้นลอยอยู่เหนือฮะ ลอยอยู่เหนือความทุกข์ แต่พอเราเจอความสุขนั้นน่ะ เราจะรับ เราจะดื่มด่ำกับมันได้มากขึ้นฮะ ถึงกระนั้นก็ตามเราก็จะไม่โหยหาว่า อืม ต้องการความสุขเท่านั้น ก็เรารู้ว่าเนี่ยความสุขมาแล้วก็ไปไม่เป็นไร เราเตรียมมือเตรียมตัวรับความทุกข์ดีกว่า ออกแบบ เกมหรือว่าทำตัวเองวางแผนตัวเองให้ ภาษาของนักเทรดเรียกว่า improve your worst case นะคือว่า คิดถึง worst case ไว้ก่อน แล้ววางแผนรับมือกับมัน ถ้าเกิด worst case นี่ขึ้นมาทำไงถึงจะรอดและเราจะทุกข์น้อยลง ถ้าคุณทำนี้ได้นะผมมองผมคิดว่า พอเจอทุกข์จริงมากระแทกนะ เราก็จะ ได้รับแรงกระแทกน้อยลงเพราะว่า โชคดีโชคร้ายอ่ะเราคุมไม่ได้หรอก แต่ ถ้าเราคิดเผื่อโชคร้ายเอาไว้ แล้วเรามีการวางแผนรับแรงกระแทกไว้นะผมว่า แทนที่เราจะจะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราอาจจะเจอสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ให้การเตรียมตัวรับมือของเรานั้นรับไป ว่าแบบนี้ดีกว่านะทำให้เรานั้น อยู่ในโลกนี้ได้อย่าง ราบรื่นมากขึ้น เพราะว่าแหม คือถ้าจะบอกว่า โลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์มันก็ไม่ใช่หรอกครับใช่ไหมก็มีความสุขปะปนความทุกข์อยู่ดังนั้นเนี่ย แทนที่เราจะโอ้โห ดำดำดิ่ง เป็นคนที่แบบ เอ่อคิดในแง่ลบอย่างเดียวมันก็ไม่สุขหรอกครับเราเกิดมาบนโลกนี้เราเพื่อ enjoy กับโลกไงดังนั้นเนี่ย พอเจอความสุข ดื่มด่ำกับมันครับ เจอความสุขก็ดื่มด่ำกับมันแล้วเตรียมตัวรับมือความทุกข์ไว้ ถ้าคุณมีแผนรับมือไว้ให้ดีนะแทนที่คุณจะรับความทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แผนการของคุณนั้นอ่ะ จะรับครึ่งหนึ่งคุณรับครึ่งหนึ่งผมว่าแค่นี้ก็ โอเคนะชีวิตคุณจะราบรื่นมีความสุขมากขึ้นแน่นอนครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ